เลาะไปแนวเชีย
โอ้ยหลายแท้ๆผู้ชมเอ้ย
เด้อ ไปไกลๆเด้อแซ่บๆเด้อนี่ มาเด้อมาเด้อมาเด้อ เอา โอ้โห น่าแซ่บขนาด สบายดีสบายดีท่านผู้ชมทุกคนเด้อ ข้างหน้าสิไปไส ทั่วสวนทุเรียนเด้อมื้อนี้เด้อสวนทุเรียนแซ่บๆโดดมื้อนี้เนาะ ข้างหน้าถือผ้าเนาะ หาเบิ่งว่ากกไหลมันหล่นเนาะหลายๆท่านผู้ชม มีบักไม้หลายชนิดเด้อบักไม้ลาวเนาะ ไม้ปลอดสารพิษ หมักเงาะหมักอะโวคาโดหมักทุเรียนหมักเอียงต่างๆหมักฮุงหมักหิงหมัก ค้ามเอียงหลายอย่างเนาะไปะเดี๋ยวสิพาไปหลอกเบิ่งเด้อ อู้ไข่มดแดง ไข่มดแดงน้องมี่มีอยู่บ่เด้ ไปหล่อเบิ่งทุเรียนเนาะ มีบักไฟบางอย่างเด้อน้องนาสิพายางหล่อเนาะ โอ้ ท่านผู้ชม ทุเรียนเด้อเบิ่งน้องนาแกก็ขามันหล่นเด้อก็จะแม่นตัวซุกเนาะท่านผู้ชมเนาะ ซุกเด้อ โอ้ทุเรียนเกิดอยู่อันนี้ กกชิงไข่ทุเรียนกกชิงไข่เนาะ ทุเรียนเกิดอยู่กกชิงไข่มาเด้อมาเด้อมาเด้อกินน้ำกันเด้อ น้องนา แกะไม่ยากเลย แกะง่ายเนาะมาคุณแม่กินบ่ มานางพี่มา นางกับน้องนาเด้อ
มักมีมักไฟเพิ่นว่า
มาดินกับคุณแม่เนาะเบิ้งมุดมุด อยู่ใช่
สบายดี
มีหมดเนาะคุณแม่เนาะ
โอ้บ่ได้บ่ได้
มาพี่มาพี่
เพิ่นกำลังปลูกผักไฟ
สด โอ้มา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 ไกลๆเลย ไกลๆเลยแซ่บๆเดี๋ยวนี้ โอ้หน่วยใหญ่เว้ย หน่วยใหญ่เด้อตัวนี้เด้อโอ้สงสัยโดนโดนโดนเลยเนาะ
ตาย
เถี่ยเว้ยกินกับข้าวเนาะไปถือข้าวมาเด้อมื้อนี้เด้อ
แสบหลาย แสบหลายแสบหลาย
แซ่บเด้อมาเด้อมาเด้อท่านผู้ชมเด้อ
เสียบหลาย หอมมันดี
เด้อคุณน่ะแซ่บตัวนี้ ไปเรียนอ่ะ เริ่มดาวเด้อ ไปไหนเนาะไปหลอดต่อเนาะ ดูหยัง ใช่ออกไฟ
มาไฟมาตอยมาตอย
โอ้
เอาบังแม่เอายังมาตรง
โอ
หาทานจะหายเอาหนันมาใส่
้บอกไฟ
หน้าขึ้น
มาไฟมาไฟโอ
ขึ้น้เอาก้อนี่บนกินบดโหลดก้อนก้อนี่
ใส่ข่อยก็บอกไฟนี่ หายแม่เห็นเรื่องไฟเด้อ
ต้องปิดใส่ท้องเนาะเดี๋ยวน้องนาสิขึ้นเด้อ
เออหน้าขึ้นหน้าขึ้น
นี่มันร้อนมาทีแล้ว
ตัวนี่ว่าตบหนากันโลเลย
หน้าขึ้นเอา
ลาหาเห็นบักไฟเด้อ
สบายดีท่านผู้ชมในที่น้องปูนาตัดผมใหม่บ่หรือว่าแนวไรี
สบายด ท่านผู้ชมเนาะ
นี่แม่ก้อนี่
ตื่นเต้นกับ อันนี้
แม่ก้อนี่เอาแม่
โอ้น้องมีอะไรอีหยังเนี่ยบักทุเรียนโอ้ น้องมีเก็บทุเรียนมาหน่วยหนึ่ง
ลองเอาไหม แม่จะเป็นโปโกโลก
เดาะแต่เนี่ยเชีย
โอ้ยลายแท้ๆผู้ชมเอ้ย
เด้อ
บ่เมจะเฮ็ดบ่เป็นมาข่อยเฮ็ดกองกองลงโหลด
ฮะ
โอ้ยบุดกัด
หับเอานี่แหละลอกมังกร เอาหลอดมาตรงเอา
หมดหลายเด้อมา เอาล่อมา
เอออันนั้นมาตรงเอาโหลด
น้องนามีเจียวน้ำเนาะ
เอาเลยเอาเลย อันนี้เอาเฮ็ดมันถือ
น้องนามีเจียวเด้อกินกับเจียวแซ่
บ่ได้ดอกกูบ่ได้ดอกกูได้
เฮ็ดเอาหล่อให้มันถือ
บๆเลย มุดกัดมุดกัด
มึงเด้อเอาใหม่เด้อ
เลยเด้อ
กินน้ำหล่อบ่
แซ่บ
ถือว่าหลัง
มาพี่มาพี่มาขวดไงพี่
อือหือ
ๆเออใช่นี่บ่เอาเลย
แซ่บแซ่บแซ่บเกี่ยวเก็บใส่ถุง
เอาเลย
มุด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 
เออถ่ายที่ไหนวิดีโอตอนนี้นะ
มุดมุดมุดเก็บอยู่รูมาซะ
เอาเลยถ่ายข่อยนับนี่
มุดกัดมุดกัด
เอาแม่นี่แม่
ยุ่ยยุ่ย
วิดีโอ
มุดกัดเนาะท่านผู้ชมเนาะ
เอา
เอาเลย
เอาขวดใหญ่ๆ
อู้มุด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 
ระวังหมดเด้อเอานี่ได้ก่อน
กัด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 
ถ้าบ่เก็บไปขายเนาะ
เอาแม่เอาคนตรงกับอะไรเรือ
มาเขาจะเป็นผู้ก้อจะเป็นผู้โตเขาจะเป็นมีน้ำหล่อนี่
เอา นี่เด้อมาขวดใหญ่นี่เด้อ แจกจะเอาแต่หลอก
มาแม่
นามีเจียวเนาะนางกินกับเจียวอยู่เทิงหมดหลายหลายท่านผู้ชมผู้ ออกไฟเต็มโก๊กขับไปกินมื้อนี้
ได้อยู่แม่มันมีนี่
มาเด้อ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 
เหยียบแล้วก็อันนั้นลงมาเอาหน่อยเหยียบปีนขึ้นเอาหา
เออนี่เอาไปเกาะไปกะ
ท่านผู้ชม
อ่อนเนาะ
เด้อมาเด้อมาเด้อ มาเด้อมาเด้อกินน้ำกันเด้อ แซ่บด้วย แจ่ว แจ่วน้องนาอร่อยจริงๆ แจ่วแซ่บๆเลยนี่มาแม่มาแม่กินแจ่ว
ใส่อันนั้น ไปเบิ่งบังมี่ไปเบิ่งบังมี่บัดนี้
อืม
นี่เบิ่งก้อยเบิ่งหันเม ก้อยกระตรงเอานะ ก้อยขวใหญ่ๆกูหน้าตรง นี่เด้ ก็แก้ตัวนี้นี่ที่โรดผ่ากะมีตัว
ชีสเน้นๆเลย
แก้ตัวนี้โรดนี่ผ่ากะมี
เรียกทำไมหา
หมดหลายเด้อ มา หมดหลายหลายท่านผู้ชมเลย ฮะ
เจียวเสียบ่คุณแม่
แซ่บ
เดี๋ยวข้างหน้าเฮ็ด
อันนี้เจียวเหนียวตำใส่บักผักเทียมแห้งแซ่บเนาะ
อันนั้นบัวใหญ่บ่นี่
อืม
แซ่บหลายเด้อไปหาบักหมี่ก่อนสิคำเด้อ
เออยุ่งมันหมากเนาะ บางมีอยู่ปุ่นอยู่ไปเอา ที่ว่า50โป่งหัว
ถั่วสวนเด้อมื้อนี้เด้อสมสิกินหมึกใหม่ธรรมศาสตร์บ้านเฮา มามามาเจียวกับไฟแซ่บๆเลยดิ งาไม่เจียว
โอ้มีเจียวเนาะ
กี่วะ
ลองสีมเบิ่งเนาะกินบักไฟใหม่ๆอยู่สวน
เดินมาเด้อทำสมเด้อ
ทางมันสวยทาง
อืม
ทางว่าทาง
พี่เช้าน้องนาเด้อ
แซ่บ
สิเจียวน้องนานัวด้วย
นี่เด้นา
นัวด้วย
นี่เหงามันนี่จับถึงนี่ใช่ไหม
เก็บเมื่อกินอยู่เพื่อนน้ำเนาะ
แซ่บแซ่บท่านผู้ชมมาเที่ยวหลายเด้อ
มาเราดูนี่ได้จังได้กิน
ของเราป้าอย่างนี้ว่านี่ค่ะ
เออเออเออ
มา อ่ะหล่อต่อบัดนี้ แซ่บโดดมื้อนี้มีแต่แนวแซ่บๆเออพี่สาวไหลยังแน่ได้หล่อเบิ่งเบิ่ง
บักมี่
เบิ่งแน่
ไรบักทุเรียนหน่วยหนึ่งเนาะหล่นใหม่
เออบักมีทุเรียนแกตีทุเรียนหาตัวนี้แซ่บอยู่บ่เด้
ๆจักหน่อยจักหน่อยหนองปูนาแกเด้อ
ไปหาหมองแกเนาะ หาหมองแกไป
เขาคือเรียนเล็ก
มีแต่กกตำๆหนองปูนาเนาะเอาสบาย กกตำๆ
มา ย่างไปแล้วก็อยู่ทุบย่างไปบ่จ้า ทุบบันได
ไม่ใส่นี่
หล่อเก็บตัวหมากโดนเด้อมันจังสุก
มันก็ขึ้นแล้วเราว่าเถอะ
คุณแม่มักทายอยู่กกบังหมี่เนาะ ขนุนคนไทยเอิ่นขนุนเนาะ
มามา
แซ่บๆโดด ช่องเหนียวนี่ติ
มายามเด้อมายามเด้อมวนหลายเด้อสวนแม่ใหญ่ใจดี
ตำๆน่ะ ก็ว่าบ่ทันโดน ขี่รถดินเนาะก็เลยคิดพ้อว่า เออกินทุเรียนกันนะ โอ้บักซีดาคิดเห็นตอนยำหน่อยเนาะ กินกับแจว เข้ากันขนาดได้กับแจวน้องนานี่ สีดาอ่อนๆนี่ ฮะ
มีรถแล้ว
เห็นมันมีลนหมอไปเก็บเก็บเก็บมากินเนาะ
ต้นได้นี่ค่อยว่า เนี่ยพวกมัน แล้วมันวิ่งฟัง ลองเอามีดพาได้เห็นว่ามันเน่า
มาเอาคุณอาจะผ่าให้ดู
พาเบิ่ง มากยังน้องปูน่าเออ
ถนนนะ
โอ้พูดไทยรวย
มานี่
มากมีโอ้
ว้ายน่าอร่อยมาก
น่าแซ่บแท้ โอ้น่าแซ่บเด้อเด้อ
เด้อ
น่าแซ่บขนาด
ขอซิมหน่อย
เอาพี่สาวลองชิมเลย
อร่อยมากๆเลย
เออ
อืม
ฮะกรอบบ่
แซ่บกรอบ
บักมีหนังบ่ ฮะ
เหมือนบักหมี่ไทยเลย
เหมือนบักมีไทย พูดไทยปนลาวแล้วตอนนี้
น้องหนาเหมือนกันนะเนี่ย
ต้องจด
ไม่ต้องมา แต่พี่สาว
ต้องจัด
เอ
ล้อให้เรา
อน้องนากับพวมฝึก
แซ่บแซ่บแซ่บ
พูดไทยปนลาว
ทายเพิ่นเบิ่งแหน่สะออนบอบ้านเจ้ามีบอ
เออมันจะวีโบดีนาจังก็มานะงานนี้
บ้านเธอมีไหม
ปงจนหอดขี้ดินท่านผู้ชมเมืองผู้ โอ้เพื่อสิได้กินโทษเนาะ
จะได้จะได้เงาะจะได้
มันเต่งมาไฟได้นี่สรุปมัน
เนาะจะได้ปลาแต่ก็บ่กินบ่หาซีมเบิ่งติ
น้องไม่อะไร
เบิ่งน้องนาซีม
ไป
นี่แซ่บๆโดดนี่ นี่ แซ่บโดดโอ้บักมี่นาง บักมี่นางเด้อท่านผู้ชมเด้อนี่ จะจวดเด้อมี
ไป
กรอบเนาะ มาเด้อมาเด้อมาเด้อ โอ้สมเว้ย บ่แม่น
หวาน
เบาหยอกเนาะ หวาน แซ่บด้วย เด้อ เด้อ
โอ้เสียงดังกรุบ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 
เต็มปากเต็มคำเนาะบักมี่อันนี้แหละตัวน้องนามักค่ะ บ่แม่นบักมี่ฝาย
มักมีอันนี้เอาไปเฮ็ดหนักมักมีได้
บักมี่หนัง
เฮามาเฮ็ดหนักมักมีเนาะ
บักมี่อันนี้แหละตัวน้องนามักสุดยอดเด้อเด้อ ไปเอาใส่หลอดดิ
ไป
อย่าฟ้าคอยเอาบอกไฟออกก่อนจึงย่อใส่หลอก
เรื่องไฟออก ได้หลายอย่างเนี่ยเมื่อบัดนี้
มาเมื่อยุงจะมาหามแล้ว
มา
เอาจังหน่วย
เอาเบิดเลยเพิ่นให้เบิดเลย <laughs> อย่างไรเมื่อแกงอีก
เมื่อแกง
ยังไงตอนนี้
แล้วจะปิดแล้วตัวเมื่อแกงเอาใช้เบื้องนี้ก็ได้
ให้คุณแม่เฮ็ดแกงให้กินเนาะ
อยากเมื่อ
ใครอยากมาเที่ยวกับน้องนาเด้อท่านผู้ชมเด้อน้องนาสิพามากินแบบนี้สุดยอดเลย
จักหน่อยหนึงเนาะ น้องนาสิพาทั่วเลย
ฝากกดไลค์กดแชร์
แซ่บ
เจ้าของสวนเพิ่นก็ใจดีดีเนาะ อย่าฝ่าอย่าฝ่าน้องนาใจเย็นๆโป้งลงก่อน
บอกน้องนาสิใส่นี่
มันหนักมาท่านผู้ชม
รอมันสิปีนไปเสียน้องปูน่าเลย
มุดมันกัดนมน้องนาตอนนี้
ว่า นมไม่ได้มีให้กัดนะเนี่ย
มีอยู่ทำนี้ท่านผู้ชม
มีอยู่ซ้ำนี้
นุ่มน้องนาจำนี้
มึงแลกแซงบ่สิบ่โอ้หมักไฟบ่ น้องปูน่าเด้หมักสตรอเบอรี่บ่หนุ่ม
นุ่มน้องนาม
โอ้น้องส้มโอนะ
คือบังย่อมเหี่ยว
โอ้
ไม่ใช่
ต่อหยอกเด้อท่านผู้ชมเด้อทางหน้าเคยเห็นแล้วของน้องปูนาจำบังย่อมเหี่ยว
ของพี่สาวตุ๊กตาเลย
จำอันนั้นนะ
ขี้แมวขี้แมวแหง
ของพี่สาวตุ๊กตา ปรุงเป้าใส่น้ำเลย <laughs> นุ่มๆ
โอ้ยมีนะมียุงติดหน้าพี่สาวตบแล้วตบตบ
เอา รอกี้เรารวยไม่ได้นะสองคนนี้
เหรอ เอาใช่นี่โอ้น่ะ
มาตี
อ๋อไม่ได้นะ
มันจะยุบรอนั่น
อาตีเอามันเหี่ยบ่ล่ะฮุบใส่
ลองนาสิเฮ็ดจังซี่ก็ได้
ฮันแดจะกระพ้าเอาบัดนี้ ฮุบใส่เลย อ่ะ
อันสิกินแล้วมื้อแลงนี่
มักมีนะ
น้องนาสิ
แซ่บ
กินกับแจวป้ลาแหลกร้อยน้ำปลาให้เบิ่งอีกมื้อแรก
โอ ผึ่ง ผึ่งผึ่ง ไม่ใช่แมลงวันนะท่านผู้ชมผึ้ง เป็นผึ้ง
ให้โซ่บ่ติ
ใช่นี่ ใช่นี่
เอาหน่อยไงลงก่อน
แม่เอาอยู่ตัวป้อนปอกลงก่อนแล้วเอาอยู่ตัวปอกขึ้น
ตัวนี้ให้ถือเอากันไหนบ่
แม่ตัวนี้ว่าถือเอาบ่ใบให้สิเป็นคนอยู่
อย่ามันขวม
<laughs> น้องนาตุยก็มูอยู่ มา
น้องปูน่าอยู่เปลี่ยนที่กันอยู่เนาะไผเมื่อยก็เปลี่ยนกัน
ใครจะอยู่มา
ระวังขาเด้อ
เด้อ ไป
ไอ้น้องกุณาแข็งแรง
ระวังเหยียบต้นเด้อ
มันจะเงี้ยงกันนะท่านผู้ชม
อยู่ทางอันนั้นดีกว่าล่ะ ลาอยู่ทางเขาว่าแล้วอยู่ทางอันนั้นดีกว่า
เอ้า เราปูน่าจะเฮ็ดเฮียได้ตัวนี้ป่าเดี๋ยวมันสิเปื้อนขี้ดิน
ได้
น้องนาเห็นต้นมากะโบกะโลอยู่เบื้องนั่นน้องปูนา
ที่ว่างเขาเนาะ
กินกับนมแซ่บๆโลด น้องปูนาสู้ๆ
แข็งแรงนะท่านผู้ชมกล้ามขึ้นแล้ว
เข้าใกล้แล้วบอกโกบอกว่า
บักแข้ง กินกับหลาบักจองเนาะบักแข็งเนาะ มักแข็งมักแข็ง เอ้าน้องปูนา <laughs> อะไร บักบี้น้องนาสิเปื่อนขี้ดินเมื่อได้บัดนี้ <laughs> รถปีด
น้องปูนาแขนลอย
ตอนนี้รถปีนข่าวรวน
แขนลอยท่านผู้ชมโอ้ย
บอกแล้วน้องปูนาไม่มีแรง
ไม่ใช่อันนี้มันหักไง
<laughs> น้องปูนารถควบนะตอนนี้
ใช่
ดีแต่
นะนี่นะทุเรียน
บาดเจ็บนิดเดียว
นี่นะสะอ้อนนี่โก๊กนี่ไลฟ์
เร็วๆนะทุเรียนมันจะตกใส่อ่ะ
แต่ว่าบลน พี่สาวกินยังบ่ทันได้เด้อเพราะว่ายังบ่ลนทุเรียนลาวต้องลนลงมาเนาะจังแสบเนาะ
หาหน่วยใหญ่นี่ก่อน พันบ่ถีบ่แลนเด้อนี่มา
หนึ่งสอง
โอ้กลัว
ได้ตัวนี้บอกว่าบ่ให้เฮีย
จะถึงบ้านจะถึงบ้านไหมงานนี้
ไปล้างเอา ไปล้างเอา
ไม่เอาหรอกต้องดูให้จบนะท่านผู้ชมมันต่อไปน้องปูนาจะเฮ็ดล้อคว่ำขี่
<laughs> รถปิดนะ
ต้องเอา
ถัง
ให้มันสม่ำเสมอ
ไม่มีแรงก็บอกนะน้องปูนาไม่ไหวแล้ว
ไม่ใช่ทางนี้
นี่เละหอเถอะ
เราจะหลงป่าไม่ได้นะน้องปูนา
น้องสุกอะพาไปอ่ะ
เราจะหลงป่าไม่ได้นะ
นี่ไง มาถึงเดินแล้วเนี่ยน้องสุกไปไหนพวกไปทางผิด
ทางนี้จริงนะน้องปูนา
ได้ มาเลย
ทำไมมันนานถึงจังเนี่ย ทางนี้เหรอ
มาเลย
น้องนาไม้บักทุเรียนไว้อยู่น้องนาไม้บักทุเรียนไว้ ถ้าเห็นบักทุเรียนน้องนาแมนมาถูกทางน้องปูนาเห็นบ่ สะอ่อนบักทุเรียนเนาะคุณนะ ท่านผู้ชมตายแท้ลายว่ะ แซ่บโลดเอาเหมือนกินในเหือนน่ะ มาไฟมาไฟ หมักอะโวคาโดนะพี่สาวอยากได้บ่
อยากได้
เดี๋ยวน้องนาสิปิดให้
เอา
ดี
ไปเอาเมื่อโบมเอา
เดี๋ยวน้องนาแห่กกอยู่แถวทางหนาเฮานี่ เห็นบ่บักทุเรียนน้องนาไม้ไหวหันแม่นทางเดิมเฮา เราจะไม่หลงทางนะ มันจะมืดแล้วนะตอนนี้
หลงทางเหมือนหมูป่าไม่ได้นะ ไม่มีใครมาเอา
เน่ทุเรียนน้องนาไม้ไว้กินเลย กินเลยน้องปูน่าพี่สาวกินเลยน้องนาไม้ไหวนี่แหละตัวนี้หน่วยซุกแสบ
ไม่เห็นมีเลย
ต้องสิมีแต่ในเดียว
ไม่มีเลย
มีคนมาแกะกินแล้ว
<laughs> ไม่มี
โอ้ยเป็นแบบนี้บ่มีบ่
ถูกหลอกน้องปูนาถูกหลอก
น้องปูนาเห็นไก่มันตอดเมื่อกี้ไก่เป็นคนขโมยไป
โอ้เบื้องไรแบบมันบ่มี
น้องปูนา ใช่มันรีบเนี่ย
เบื้องไรแบบแม่นมันดีบ
มันรีบ
เออ
น้องปูนาทิมล้อเลยถูกหลอกแล้วไม่ต้องเอาล้อต่อ
เออเบื้องนั้นมีบ่จักน้องปูนา
ไม่มี
โอ้เบื้องดีๆบ่มีเบื้องตุ๋ยๆจึงมีเนาะ
เนี่ยมันไม่มี ใช่
เออ กินหมากไม้เนาะยังมีหลายต้นอยู่น้องปูนาเดี๋ยวน้องนาหาให้
ถูกหลอกท่านผู้ชม ไก่แน่ๆมาขโมย
อ้าวน้องปูนา
ฮะ
เด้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 ทั้งหนาค่ะโอ้ย
แน่
กว่าจะได้กินท่านผู้ชมเอาจัดการเลย
สุกไหมเนี่ย
วันนี้เราไม่หลงทางก็พอแล้ววันนี้
น่าจะสุกนะ จะปอกเป็นแล้วนะ
น้องปูนาแกะเป็นบ่เด้
ต้องเป็นแหละ
น้องปูนาจอใส่ทั้งหัวมันจะง่าย เออนั่นแหละ เอาลงอีกที่ผ่าเอาลงเดือกๆน้อยนึง เออแงะออกไปดิเอ
ไม่สุกนะ
อ ต้องสูบดมเบิงดมดูหอมไหมถ้าหอมเป็นสุก
หอมแบบไม่สุก <laughs> รู้ไหมว่าหอมแบบไม่สุกแบบ
ระวังนี่ปูเออแงะเบิง
ไม่สุกนะ
สุก
สุกไหม
สุกเด้น้องปูน่าต้องมาแงะตัวนี้
ไงมีบอก
เด้แซ่บโดดเออน้องปูน่าแกะเป็นเด้
มันแหลมนะ
<coughs> เด้พี่น้องปูน่าตัวพี่มันแงะออกแล้วตัวนี้
ตัวนี้ก็แงะ
น้องปูน่าต้องเฮ็ดถือหอมมัน
แม่นบอก
จะแงะสบายแม่นเด้เดี๋ยวเอามีดจับจิ้มเข้าตัวนี้นี่มันแงะออกเลยโดดเด้เห็นบ่เอ้
ไง
แซ่บโดดมื้อนี้ <laughs> มือสั่นนะตอนนี้ <laughs> สุกบ่น้องปูน่ามันโดนเดี๋ยวมันจะสุกเนาะบ่ต้องเป็นห่วง
สุกโอ้โหน่ากินมาก
น่ากินมากเลย
อือหือ
มันโดนมันจะสุกบ่ต้องห่วงน้องนายังบ่
แกะตัวนี้ออกก่อนเนาะถ้าลืมเอาหัวมันออกดิ
บ่เป็นหยังน้องนาน้องปูน่าต้องเอาตัวนี้บัดนี้
เนาะมันแข็งเนาะ เอาตัวนี้เอาตัวนี้บ่
แม่น
บ่แต่ว่าเราต้องแงะสิออกก็ได้
แกะออก ต้องแห้งๆเนาะน้องนาแห้งถึงอยู่น้องปูนาบ่ค่อยได้แกะทุเรียนเด้ อึบโอ้โหน่าแซ่บขนาด
อืม
แซ่บโดนมานี่เห็นบ่น้องนายังว่าตัวนี้แซ่บต้นตัวนี้แซ่บเป็นแซ่บน้องปูนามันจะออกรสชาติแบบน้ำนม
กว่าจะได้กิน เหงื่อไหลแล้ว
เราไม่หลงทางก็พองานนี้
มาซิมกันเลย อืม
เห็นบ่
อืม
รสชาติน้ำนมกกตัวนี้นะรสชาติออกน้ำนม
แบบ
มันหวานมันมัน
ออกน้ำนุ่มหวานๆมันๆบ่ อืม
แซ่บๆรสชาติทุเรียนนี่คือน้ำได้เป็นแถวเนาะปูนะ
แซ่บแห้ง มันกระโดดหมูเนาะ มา ต่อไป นี่
เดี๋ยวมาเด้อท่านผู้ชมเด้อ
อืม กินน้ำกันเด้อ
ก็สิ
อากาศก็ดีเนาะ
ยางอันนั้นเนาะยางไก่โผดเนาะ
ยังไก่ปวด เราบุน่าหิวหมกหมี่มากเลย
ฉันจะกินตรงนี้ปลาใส่ตู้เย็นไว้
อืม
พี่เช้ากินเบิดจังหน่อยนะ
หน่วยที่สามแหละ
โอ้ <laughs> เสียบแห้งเนาะ
สีนเพิ่นเหนียวสีนหนุ่ม
บ่เสียใจเด้อมากินสวนแม่นี่เด้อทุเรียนเพิ่นแซ่บหลาย
ตามเมื่อเด้อบัดนี้เด้อ
ไป น้องนาเซไม่แข็งแรงเหมือนน้องปูนานะท่านผู้ชม
บีบรีโมทดิ
นี่หมู
ตู้รีโมท
ประตูนี่หมู ต้องบีบรีโมทนะท่านผู้ชมติ๊ก ติ๊กอ้าวเลื่อน <laughs> เหมือนเหงา เหมือนเหงานะท่านผู้ชม
รีโมทมันหมดค่ะอันนะ
เอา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 อย่านะ เปิดแล้วเปิดรถหลัง
ถึงแล้ว
เปิดทั้งหน้าที่เปิดแล้ว ว้าวเอาไป อยากอันนั้นนะ อยากกินน้ำหมักหมี่นะเฮ็ดกินนะ
ไป เสร็จแล้ว
ได้หน่วยหนึ่ง
บ๊ายบาย บ๊ายบายท่านผู้ชมนะ
ไป บ๊ายบาย บ๊ายบาย
ติดตามคลิปต่อไปเด้อ